วันนี้เรามาลุ้นกันอีกวันนะคะว่า แม่กิ่ง จะให้น้ำเกลือมองวันที่สองเป็นยังไง มาลุ้นกันนะลูกนะ มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้วันที่สองของแม่กิ่ง แม่จะต้องหมดเข็มไปกี่เข็มกับการให้น้ำเกลือของน้อง ทักทาย เอฟ ซี ก่อนลูก ทักทาย เอฟ ซี ก่อนทักทายแม่แม่ก่อนลูก มองสวัสดีครับ มองทักทายแม่แม่ครับ เนี่ยค่ะ เป็นวันที่สองของแม่กิ่งค่ะที่เราจะต้องมาให้น้ำเกลือกัน ให้น้ำเกลือด้วยฝีมือแม่นะลูกนะ นะ เดี๋ยวตอนที่แม่กิ่งถ่ายแม่กิ่งตอนที่แม่กิ่งทำแม่กิ่งจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่า จะมัวพะวักพะวง ปลอบใจกันก่อน ปลอบใจกันก่อนกับลูกชายน้อยลูกนะ วันนี้ วันนี้แม่เอาครั้งเดียวให้ผ่านเลยนะครับ ใช่ไหม มองอย่ายุกยิกนะวันนี้วันนี้อย่ายุกยิกเยอะนะลูกนะเดี๋ยววันนี้เราเอาครั้งเดียวให้ผ่านเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะกี่รอบถึงจะผ่าน เนาะแต่กี่รอบก็ต้องทำให้ได้ แม่ต้องทำให้ได้มี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้แม่กับมองเยอะแยะเลยลูก หืม ยังไงก็ ต้องทำให้ได้ค่ะแม่กิ่งเองก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้เก่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรามีลูกเป็นแบบนี้เราก็ต้องดูแลเขาไปตลอด เราก็ต้องฝึกตัวเราเองให้เก่งค่ะ ถึงแม้เราจะไม่เคยทำทุกอย่างไม่มีเกินความพยายามค่ะสำหรับแม่กิ่งคิดนะคะ แม่กิ่งคิดว่าไม่มีอะไรเกินความพยายามเกินความสามารถเราได้ขอให้เราใจสู้สักอย่าง แต่สำหรับแม่กิ่งแม่กิ่งใจสู้ค่ะ ใจเต็มร้อยเลยนะลูกเนาะ แม่ใจเต็มร้อยเลยมองหน้าแม่พูดแม่ใจเต็มร้อยเลยลูก อะไรที่แม่ไม่เป็นแม่ก็ต้องฝึกให้เป็นนะลูกนะ เป็นกำลังใจให้แม่กิ่งกับมองด้วยนะคะ เย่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 อีกวันแล้วค่ะ วันนี้เรารอบเดียวผ่านกันค่ะ แต่ตอนนี้แม่กิ่งคึงคึงให้ลูกก่อน คึงให้ก่อนนะลูกนะแม่กิ่งคึงให้ก่อน วันนี้ทำ ปักเข็มแค่รอบเดียวค่ะ ครั้งเดียวผ่านเลยวันนี้เก่งมากๆแล้วก็แม่กิ่งก็ได้ทำตามที่ภรรยาคุณหมอท่านบอกมาค่ะ ท่านบอกแม่กิ่งมาว่าให้แม่กิ่งจับดึงตรงคอช่วงที่น้องแบบยุกยิกยุกยิก แม่กิ่งก็เลยทำลักษณะนั้นน้องก็เลย น้องก็เลยไม่ได้แบบยุกยิกมากแต่ก็มีมีพยายามที่จะเลียตัวอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะ แต่พอจับคอน้องไว้น้องก็นิ่งขึ้น แล้วก็วันนี้เราก็ไม่ต้องใส่กระเป๋าให้มันยุ่งยากค่ะ เราไม่ต้องใส่กระเป๋าเราใส่ตะกร้าเลย ใส่ตะกร้าแล้วก็ ทำเลยค่ะ วันนี้เป็นอะไรที่รวดเร็วนะลูกนะ รวดเร็ว มองให้ความร่วมมือด้วยค่ะวันนี้ แต่งตัวเวลาแม่ทำพยายามแต่งตัวค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณภรรยาคุณหมอท่านนะคะ ที่ได้คอยบอกแม่กิ่งแนะนำแม่กิ่งว่าให้แม่กิ่งทำแบบไหนทำยังไง เพราะว่าท่านเองท่านก็ได้ให้น้ำเกลือกับลูกๆที่บ้านท่านอยู่ทุกวันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่บ้านท่านท่านก็มีลูกแมวที่น้องแมวที่เป็นโรคไตอยู่เหมือนกัน ท่านก็ให้น้ำเกลืออยู่เหมือนกัน ก็คิดว่า วันต่อไปก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ตอนนี้เขาแต่งตัวก่อน แต่งตัวก่อนใช่ไหมลูก ฮะ แต่งตัวก่อนครับ แม่คึงให้ให้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังยังมีเป็นก้อนอยู่ แต่ให้เขาแต่งตัวก่อน อยากออกเดินเที่ยวค่ะ วันนี้น้องก็ไม่ค่อยตื่นเต้นมากเหมือนกับเมื่อวาน เพราะว่าอีกหน่อยก็คงจะเริ่มคุ้นชินกับห้องนี้ แม่จะเรียกว่าเป็นห้องปฐมพยาบาลของหนูนะลูกนะ ส่วนน้ำเกลือค่ะ ที่ให้น้ำเกลือแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็จะมีเสาให้น้ำเกลือ เสาแม่กิ่งไม่ได้ไปหาซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ เสาแม่กิ่งไม่ได้ไปหาซื้อพอดีเป็นเสาที่เมื่อก่อนแม่กิ่งขายของขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด แล้วแม่กิ่งก็เอาเสาเนี้ยไว้ ไว้เสียบเอ่อ เสียบร่มค่ะ แล้วแม่กิ่งก็ยังเก็บไว้อยู่เลิกขายของก็เก็บไว้อยู่ ก็เลยเอามาดัดแปลง ดัดแปลงเอามาเป็นเหล็กเสียบเข้าไปแล้วก็ ใส่น้ำเกลือให้กับลูกได้ค่ะ แล้วส่วนอันนี้แม่กิ่งก็เอาที่แฝนแฝนเสื้อผ้านั่นแหละค่ะ มามัดมัดมัดแฝน เป็นที่ห้อยน้ำเกลือให้กับลูกได้ เนี่ยค่ะ แต่งตัวกันครับ แต่งตัวกันครับ เอฟ ซี ว่าหน้าตาน้องสดใสขึ้นไหมคะ ไหนโชว์หน้าให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูก่อนลูก อยากจะออกไม่ต้องออก โชว์หน้าแม่แม่ เอฟ ซี ดูก่อนว่าหน้าตามองเป็นยังไง สดใสขึ้นไหม ผมสดใสขึ้นไหมครับ หล่อขึ้นยังครับ นี่ค่ะ แม่กิ่งก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยน้องนะคะ และก็กราบขอบพระคุณภรรยาคุณหมอท่านที่คอยแนะนำคอย เป็นห่วงเป็นใยค่ะ แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเป็นห่วงมอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่กิ่งให้แม่กิ่งให้น้ำเกลือน้องให้สำเร็จไปแต่ละวันแต่ละวันค่ะ แม่กิ่งก็จะให้น้ำเกลือน้องทุกวันค่ะ จะให้น้ำเกลือทุกวันแต่อาจจะมีบางวันอาจจะถ่ายให้ดูบ้างบางวันอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งละ แม่ก็เริ่มเริ่มเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ครั้งเดียวผ่านวันนี้ นั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ไหนทองอ้นพาน้องเล่นลูก ทองอ้นพาน้องเล่นนะ เล่นลูกบอลกันนะคะ